ค่ะ วันนี้ปอยก็จะมารีวิวนะคะ การมาเที่ยวต่างประเทศโดยที่ไม่มีลูกมาด้วย แต่ว่าจะต้องเก็บนมกลับไปให้ลูกกินนะคะ ดังนั้นก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนที่จะมาที่ต่างประเทศนะคะ เพื่อที่จะได้ปั๊มนมแล้วก็แพ็คนมกลับไปให้ลูกที่เมืองไทยค่ะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างในการที่จะต้องเตรียมตัว ปั๊มนมเก็บไปเมืองไทยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องมีนี่เลยค่ะ กล่อง Lock and Lock ใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อที่จะได้มาเป็นกะละมังนะคะสำหรับการล้างขวดนม แล้วก็กรวยปั๊มนมต่างๆนะคะ รวมถึงเราก็จะต้องมี นี่ค่ะ แปรง สำหรับล้างขวดนมรวมถึงน้ำยาล้างขวดนมด้วยนะคะ สองอย่างนี้เนี่ยเราไม่ใช้ทุกวันเลยนะคะ สำหรับโรงแรมไหนนะคะ ที่มีไมโครเวฟเนี่ยเราก็จะต้องซื้อถุงนึ่ง ขวดนมที่สามารถใส่ขวดนมลงไปแล้วก็เข้าไมโครเวฟได้ แต่ว่าบางโรงแรมเนี่ยที่ไม่มีเนี่ยเราก็จะล้างล้างขวดนมเองนะคะ แล้วก็จะต้องหากาต้มน้ำนะคะ อย่างโรงแรมนี้ก็จะมีกาต้มน้ำ ก็พอต้มน้ำเดือดๆเสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำราดลวกลงไปเลย แล้วก็แช่ไว้นานๆ เพื่อให้มันทำความสะอาดนะคะ หลังจากนั้นปุ๊บทุกๆวันเนี่ยเราก็สามารถที่จะปั๊มนมเก็บนมกลับมาให้ลูกได้ โดยที่โรงแรมที่เราเลือกควรจะมีตู้เย็นนะคะ ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็เอาไปฝากที่ reception ได้นะคะ แล้วตอนเช้าก็ไปเอา ในส่วนของไอซ์แพ็คที่เราเตรียมมาเนี่ยเราก็ฝาก reception เหมือนกัน แต่ต้องแช่ให้ freeze ทุกวันนะคะ ให้แข็งเพื่อที่จะได้เตรียมออกเดินทางไปข้างนอก แล้วก็จะเก็บนมกลับมาที่โรงแรมในทุกๆเย็นค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าแม่คนไหนที่มาเที่ยวต่างประเทศค่อนข้างนาน แบบว่าเป็นอาทิตย์เลย แล้วก็คิดว่าไอซ์แพ็คน่าจะไม่เพียงพอที่จะเก็บไปนะคะปอยก็ขอแนะนำค่ะ item นี้เลยค่ะ นี่เลย กล่องก็จะเป็นกล่องโฟมนะคะ เราก็เตรียมแปะแปะชื่อแปะรายละเอียดให้หน้ากล่องให้เรียบร้อยนะคะ เป็นภาษาของประเทศนั้นๆนะคะ โดยที่ในกล่องเนี่ยเราก็สามารถที่จะซื้อน้ำแข็งมาใส่ได้อันนี้ปอยซื้อน้ำแข็งมาใส่แพ็คเอาไว้ แล้วก็สามารถเดินทาง ตามแต่ละวันย้ายแต่ละเมืองได้นะคะ ก็เอานมใส่เข้าไปค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่แพ็คนมออกจากโรงแรมแต่ละวันนะคะ สิ่งที่ปอยก็จะต้องเตรียมไว้ก็คือจะมีถุงพลาสติกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็เอานมที่เราปั๊มได้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคะ เตรียมตัวที่เอามาใส่ถุงเอาไว้ แล้วก็จะทำให้มันเป็นเป็นถุงเดียวกัน จะได้ง่ายต่อการเก็บนะคะ มาดูดีกว่าทำยังไง ในแต่ละวันนะคะ ที่เราปั๊มนมเก็บกลับมา เราก็จะเอานมใส่ถุงมาแช่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ พอเราแช่เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย ก่อนออกจากอ่าออกจากโรงแรมเนี่ย เราก็เอานมมาบรรจุ ใส่ถุงพลาสติกมัดเอาไว้เพื่อให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะคะ เดี๋ยวปอจะทำให้ดู เราก็จะเรียงใส่ถุงพลาสติกนะคะ เอาไว้ให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนกัน จากนั้นก็มัดให้มันเป็นก้อนกันนะคะ จะได้ง่ายต่อการขนย้าย แล้วเราก็หาสกอตเทปนะคะ มาแปะแค่นี้เองนะคะจบ จากนั้นนะคะ การที่เราจะแพ็คนมนะคะ เพื่อจะได้เดินทางออกออกไปแต่ละที่หรือว่าจะกลับประเทศไทยนะคะ เราก็สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะที่เมื่อกี้บอกไปก็คือต้องมีไอซ์แพ็คที่เราเตรียมมาจากเมืองไทยนะคะ โดยที่อันนี้เราก็ที่เราไปฝากทางโรงแรมแช่ให้มันแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ได้กล่องโฟมมาแล้วก็เอาน้ำแข็งที่เราซื้อมาเนี่ยอาจจะกางปูไว้ข้างล่างก่อนให้มันเป็นฐานก่อนโดยการที่ต้องทำถุงน้ำแข็งเนี่ยที่เราเตรียมมาเนี่ยให้มันไม่มีอากาศนะคะ มันจะได้แบนๆไม่กินพื้นที่ แล้วเราก็ เอานมของเราเนี่ยใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็วางคั่นด้วยไอซ์แพ็คต่างๆที่เราเตรียมมา ประกอบร่างมันคั่นกันไปคั่นกันมา เพื่อที่ให้มันมีความเย็นของมันนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้พอดีเลยแล้วเราก็ ปิด เอาไอแพ็คทุกชิ้นนะคะที่เรามีใส่ แค่นี้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ กล่องเก็บนมสำหรับกลับเมืองไทยนะคะก็เอากล่องเนี่ยมาปิดฝากล่องนะคะมาปิดนะคะฝากล่องเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้แนะนำแต่แรกนะคะว่าจะต้องมีเขียนรายละเอียดนะคะว่าเป็นที่ไหนแล้วก็มีชื่อมีไฟนะคะเราก็ปิดลงไปเพื่อที่จะได้ให้ ของเราไม่หายแล้วก็ซีลด้วยสกอตเทปที่เราก็อาจจะเตรียมมาหรือว่าซื้อมาจากเมืองไทยนะคะเพียงแค่นี้นะคะเราก็จะได้นมกลับไปให้ลูกน้อยกินที่เมืองไทยแล้วค่ะ